คอหวยวุ่นแล้วค่ะกองสลากสั่งอายัดลอตเตอรี่เกือบหมื่นใบแบบนี้ซื้อไปแล้วถูกรางวัลแล้วจะขึ้นเงินได้ไหมแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าสลากของเราถูกอายัดวันละเรื่องวันนี้ปามจะพาไปเช็คค่ะจากกรณีที่มีตัวแทนขายสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะเข้าไปแจ้งความว่าสลากของตัวเองในงวดวันที่16กันยายนนี้ค่ะหายไปมีหลายพื้นที่เลยนะคะทั้งในจังหวัดอุบลราชธานีอุดรธานีค่ะ2คดีนี้รวมกันแล้ว90ชุดค่ะก็เป็น 9,000 ฉบับและล่าสุดนี้ค่ะที่สุรินทร์ค่ะก็หายไปอีก900ฉบับทำให้ตอนนี้เนี่ยมีสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกอายัดอาจจะถูกวางขายสะพัดอยู่ในตลาดกว่าหมื่นฉบับแล้วเรื่องนี้นะคะมันจะวุ่นตรงที่ถ้าเราซื้อสลากที่ถูกอายัดนั้นไปค่ะแล้วสลากนั้นเกิดถูกรางวัลขึ้นมาเราจะไม่สามารถขึ้นเงินได้นะคะจนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าเจ้าของตัวจริงเนี่ยเป็นใครซึ่งมันจะยุ่งยากไปอีกค่ะเพราะฉะนั้นงวดนี้เนี่ยนอกจากคุณจะต้องนิมิตเลขแล้วเดินไปหาเลขในใจที่แผงแล้วก็ต้องเอาเลขนั้นเนี่ยมาเช็คก่อนค่ะว่าถูกอายัดหรือไม่เพราะว่านอกจากเราเนี่ยจะต้องมาลุ้นแล้วว่าเราจะถูกหวยไหมเราก็ยังต้องมาลุ้นอีกว่าเราจะขึ้นเงินได้ไหมซึ่งสามารถเช็คได้ค่ะผ่านเว็บไซต์ของสลากกินแบ่งรัฐบาลวิธีการก็คือ search เข้าไปใน Google เลยค่ะว่าตรวจสอบหมายเลขสลากอายัดกรอกงวดกรอกหมายเลขกรอกเลขที่ชุดให้เรียบร้อยค่ะอันนี้ค่ะปาล์มลองเอาเลขที่ถูกอายัดมากรอกดูนะคะและถ้าถูกอายัดค่ะมันจะแสดงผลว่าสลากถูกอายัดแบบนี้ค่ะนี่ก็เป็นวิธีตรวจสอบหมายเลขสลากกินแบ่งของเราค่ะว่าโดนอายัดหรือไม่และย้ำอีกครั้งนะคะว่าถ้าหากสลากที่หายไปเนี่ยถูกขโมยแล้วเอาไปขายต่อแล้วถ้าเราดันไปซื้อสลากนั้นแล้วเกิดถูกขึ้นมาเนี่ยก็จะต้องเสียเวลามาพิสูจน์ทางคดีอีกเยอะแยะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมไปเช็คกันดูนะคะและอย่าลืมแชร์เรื่องนี้ออกไปค่ะเพื่อนๆของเราจะได้รู้จะได้ไม่หลงไปซื้อสลากที่ถูกอายัดและก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆที่มีให้ทุกวันค่ะ